สวัสดีค่ะ มี่นะคะ กุลธิดากุลวงษ์เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูนะคะ วันนี้มี่จะพามาดูรถ NissanNavra ตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ซึ่งเป็นรถรุ่นนี้นะคะ Black Edition นะคะ ค่ะสำหรับตัวมี่เองก็เป็นผู้หญิงที่มองหารถกระบะสวยๆคันหนึ่งนะคะ มี่ก็เคยขับรถกระบะมาก็หลายรุ่นนะคะ จึงจะเรียกที่จะหารถกระบะที่จะมาขับใช้เองนะคะ ซึ่งมี่ก็ได้มาเจอรถตัวนี้นะคะ Black Edition มี่ชอบมากค่ะ เพราะว่าพละกำลังนี่ก็พอดีแล้วส่วนตัวรถนะคะ ลายที่โดดเด่นนะคะก็คือเป็นลายสติกเกอร์ค่ะ ที่โดดเด่นของ Black Edition เลยนะคะ แล้วก็มีกระจังหน้าที่สวยงาม แล้วก็มีเป็นสีดำล้วนทั้งหมดค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็มีไฟ LED นะคะสีดวงค่ะ แล้วก็มีล้อขอบ 18 นะคะ แล้วก็สวยดูดันมากเลยค่ะ แล้วก็มีกล้องรอบทิศทางนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ 190 แรงม้าค่ะสำหรับภายในรถนะคะ ก็จะมีหน้าจอขนาด 8 นิ้วรองรับ Android CarPlay ได้นะคะ แล้วก็มีกล้องรอบทิศทางค่ะ แล้วก็มีเกียร์ 6 สปีดนะคะ แบบ manual mode นะคะ แล้วก็ภายในรถนะคะก็คือ มีเบาะที่เป็นเบาะแบบไฟฟ้านะคะ สะท้อนแสงแดดได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เข้ามาปรึกษามี่หรือเข้ามาปรึกษาเซลล์ท่านอื่นได้นะคะ